อาหารวันนี้เนาะ ต้มยำ ต้มยำเครื่องในจ้ะ ได้เครื่องในมา ไปตลาดได้เครื่องในมา มาต้มยำ แต่ว่าเห็ดไม่มี วันนี้ก็เลยไม่ได้ใส่เห็ดเนาะ ต้มเครื่องในล้วนๆ เลย ต้มยำเครื่องในเนาะ เครื่องในไก่จ้ะ เครื่องในไก่ ใส่เครื่องครบแล้วเนาะ ใส่เครื่องครบแล้ว บาดนี้ก็สิชิมรสจ้ะ ไม่ได้ถ่ายให้ดูขั้นตอนตั้งแต่แรกเนาะ เพราะว่าฟ้าวแฮง ยุ่งแฮง มันรีบเนาะ โอเค ชิมรสเรียบร้อยเนาะ ปิดแก๊สเพราะว่ามันเสร็จแล้วเนาะ ก็จะได้บางชิ้นบางอันนะ มันยังตอนใหญ่อยู่ ก็จะได้เอามาหั่นก่อนจ้ะพี่น้อง ปิดแก๊สนะคะ แล้วก็จะดูว่าชิ้นไหนที่มันยังใหญ่อยู่ ต้องดูว่า เพราะว่ายายไปตลาดมาค่ำ ยายก็เลยฟ้าว มันทั้งหลายงานพร้อม อันนี้ชิ้นใหญ่ยังไม่ได้หั่น เราก็จะต้องเอามาหั่นเนาะ เอามาไว้หั่นเป็นคำเป็นคำก่อน มี เพราะว่าบางอันบางทีก็เทลงไปเลย ล้างเสร็จก็เทลงไป ไอ้ที่กึ๋นมันน่ะหั่นอยู่ แต่ว่าไส้ตรงที่เป็นไส้ เพราะมันเป็นพวงไข่เนาะ ตัวกระเพาะที่ใส่ไส้แล้วก็ตับ กับตัวถุงรังไข่ที่มันหุ้มไข่น่ะ ยาวๆ นะ ไม่รู้มันอยู่ไหน ต้องค้นหาในจักหน่อย ยายบ่ทันได้หั่น ตับก็ไม่ต้องแยกเนาะ ตับบ่ต้องแยก ตับกับหัวใจมันจะติดกันอยู่ บางอันก็หั่นไปแล้ว กึ๋นนี่หั่นแล้วแน่นอน เพราะว่ามีกึ๋น นี่ไง ไส้ที่มันไข่อยู่นะ มันจะยาวๆ แบบนี้ เพราะว่าตอนเอาลงนะ ยายล้างแล้วก็หั่นบ่หมดจ้ะ หั่นบ่หมด ก็จะเอาขึ้นมาหั่น หั่นก่อนค่อยเสิร์ฟเนาะจ้ะเนาะ ชิมรสพอดีแล้ว เรียบร้อยแล้วจ้ะ ตักเสิร์ฟได้เลย ตักเสิร์ฟได้เลยเนาะ ตอนก็หั่นแล้ว หั่นตอนแล้ว พร้อมทานแล้ว ยกเว้นตับอย่างเดียว ยกเว้นตับอย่างเดียวบ่ได้หั่นจ้ะ ก็ไข่บางครั้งบางทีมันก็ยังติดกันอยู่ในพวงอยู่ บางเทื่อก็สับออกแล้วล่ะเนาะ โอเคนะคะ เครื่องปรุงหาของเราเองทั้งนั้น ทั้งขิง ทั้งข่า ขิง ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดเนาะ โอเคจ้ะ โอเคนะคะ ตักเสิร์ฟบัดนี้ ตักเสิร์ฟแล้วนะคะ ล้นมากเลย ล้นมากเลย ปกติเราจะชอบซดน้ำเนาะ ถ้าต้มยำนี่จะซดน้ำ ก็เลยต้องเพิ่มน้ำหลาย บัดนี้ก็เลยเติมน้ำไว้ก่อนเลย ล้นมากๆ เลย ไปกินต้มยำเครื่องในไก่นำกันจ้า ต้มยำฮวยไข่ เพิ่นเอิ้นว่าฮวยไข่เนาะจ้ะเนาะ โอเคจ้า